บทที่ 311 น้ำตาซีหลัว การพูดคุยกับเพื่อนร่วมทีมเป็นเพียงคำพูดง่ายๆไม่กี่คำและลูโอก็ยืนอยู่ใกล้จุดโทษเป็นการส่วนตัว จุดโทษที่เขาชนะด้วยตัวเองแน่นอนว่าต้องเป็นคนลงมือเอง รูปลักษณ์ที่แน่วแน่ปรากฏบนใบหน้าของลูโอและผู้รักษาประตูก็ลนเล็กน้อย สายตาของแฟนๆทุกคนจับจ้องไปที่พื้นที่เล็กพื้นที่เล็กแห่งนี้ ผู้บรรยายยังระงับคำอธิบายชั่วคราว กลั้นหายใจและรอดูการลงโทษของซีลูโอ ไม่กี่วินาทีต่อมาโรนัลโดก้าวไปข้างหน้ายิงอย่างเด็ดขาดและเล็งไปที่มุมขวาบนของประตู ปัง ฟุตบอลถึงเกณฑ์ เพียงแค่ชนคานและจุดเชื่อมต่อของเสาประตู แล้วลอยสูงขึ้นไปในอากาศแบบวันเวย์ สวยงาม เสียงที่ดังก้องไปทั่วสนามไม่ใช่จากคนคนเดียวแต่มาจากแฟนๆแก้วมังกรนับพัน ชั่วขณะหนึ่งมีความสุภาพอะไรอยู่และเขาก็โพล่งออกมาโดยตรง แฟนแก้วมังกรปลื้ม โอ้ว้าวโอ้ว้าว เย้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 แฟนบอลเริ่มโหมดคานิวัลชนองค์การดวลจุดโทษอย่างใจจดใจจ่อ ทีมกระพีวายตกอยู่ในความเศร้าโศกและซีลูโอชิซอฟคุกเข่าลงตรงหน้าตำแหน่งจุดโทษหน้าประตู ดวงตาของเขาจ้องมองที่มุมขวาบนของประตูด้วยความไม่เชื่อ เป็นเวลากว่า10วินาทีที่ไม่ขยับเขยื้อนปล่อยให้แฟนๆข้างสนามส่งเสียงทุกชนิด จนกระทั่งเดโคริเริ่มที่จะเข้ามาช่วยก็พบว่าจริงๆแล้วมีน้ำตา2-3หยดไหลออกมาจากมุมตาของซีลูโอ ไม่เต็มใจเท่าไหร่ ในเวลาเดียวกันกับที่โรนัลโดกล่าวโทษตัวเอง เขาก็ถูกแฟนบอลวิเนียโหเช่นกัน และพลาดจุดโทษในเกมสำคัญแบบนี้ ซึ่งไม่ใช่เรื่องเล็ก โชคดีที่ทีมยังคงนำคะแนนทุกอย่างโอเคอย่างน้อยก็จะไม่กลายเป็นคนบาปในประวัติศาสตร์ทิ้งกลิ่นเหม็นไว้นับพันปี เวลามาถึงนาทีที่ 69 ผู้เล่นในสนามกลับมาอยู่ในฟอร์ม ในเวลานี้หัวหน้าโค้ชมองกลับไปที่สู้หลง สู้หลงตระหนักได้อย่างรวดเร็ว ถูกต้องได้เวลาเล่นแล้ว ครูผู้ช่วยยืนขึ้นและตะโกนชื่อสู้หลง สู้หลงยืนขึ้นและตบไหล่ของเฉาหยาง ฉันไปแล้ว เอาละมาสร้างสีสันให้พวกเขากันเถอะ ใบหน้าของสู้หลงฉายแววแห่งความมั่นใจ และเขาเดินไปที่ขอบสนามและเริ่มอบอุ่นร่างกาย ในปัจจุบันไม่มีความรู้สึกอึดอัดในการถอยเล็กๆและคะแนนก็เป็นไปตามความคาดหวังอย่างมากเพียงแค่สูญเสียคำขอ ทุกอย่างถูกต้อง ในสนามทีมชาติมังกรเห็นสู้หลงอยู่ข้างสนามในการวอร์มอัพ และความแข็งแกร่งทางจิตใจของเขาก็เพิ่มขึ้นเป็น2เท่าในทันที บิชอปแห่งกระพีวายเอเชียนทีมเห็นร่างของสุลองก็ตกใจและกลืนน้ำลายลงคอเงียบๆ ในที่เกิดเหตุทั้งสองฝ่ายพัวพันกันที่ด้านข้างของกองกลาง และทีมดราก้อนคันทรีชนะบอลนอกสนามได้2ลูก อย่างไรก็ตามทุกครั้งที่มันถูกขว้างออกไปและมีเพียงการเตะเท่านั้นที่ถูกส่งผ่านไป มันก็ถูกทำลายอีกครั้ง แต่นี่คือสิ่งที่แฟนๆอยากเห็นเพราะสู้หลงยังไม่ได้เล่นและเป็นการดีที่จะประวิงเวลา ในไม่ช้าเวลาเปลี่ยนตัวก็มาถึงหัวหน้าผู้ฝึกสอนตบไหล่สู้หลงจากนั้นไม่กี่ก้าวที่แข็งแรงก็วิ่งไปที่สนามหน้า สู้หลง สู้หลง แฟนๆข้างสนามเริ่มทำเสียงสั่นสะเทือน เรียกชื่อสู้หลง ในที่สุดสมาชิกในทีมก็มีรอยยิ้มบนใบหน้า ราวกับว่าพวกเขาได้ปลดปล่อยภาระของเกมทั้งหมดบนร่างกายของพวกเขาในคราวเดียว เห็นสู้หลงเล่นฉันเห็นความหวังที่หายาก ดราก้อนคันทรียังมีลุ้น ซีหลัวยังละสายตาและล็อกใบหน้าด้านข้างของซูหลง ซึ่งเป็นชื่อที่แฟนๆข้างสนามพูดซ้ำๆเขาได้ยินมานับครั้งไม่ถ้วน คนผู้นี้แข็งแกร่งขนาดนั้นจริงหรือ ในฐานะซีลูโอที่เพิ่งขึ้นสู่จุดสูงสุดของผู้เล่นชั้นนำของโลก หัวใจของเขาไม่ว่างเปล่าโดยธรรมชาติ อีก 74 นาทีเริ่ม บทที่ 312 สู้หลงทำสงครามด้วยอาการบาดเจ็บ มีร่างหนึ่งกำลังวิ่งไปที่สนามกีฬา ใช่แล้วเขาคือซูหลง สถานการณ์อาการบาดเจ็บของซูหลงอาจจะดีกว่าที่เราคิดไว้มากซูหลงสามารถลงมาเป็นตัวสำรองได้ในตอนนี้ ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับทีมชาติมังกรอย่างแน่นอน ยังมีเรื่องน่าตื่นเต้นอยู่ในเกม สกอร์ยังเสมอกันอยู่ อัญญประกาศคู่ คำพูดอธิบายความหลงไหลโพล่งออกมา ในสนามสุลองและเพื่อนร่วมทีมทักทายกันครั้งหนึ่ง เห็นพื้นที่ว่างระหว่างดากวนเจิ้งและคิงกูดงและวิ่งผ่านฟ้า ทันทีที่เขาไปถึงสนามสายตาของสู้หลงจับจ้องไปที่ลูกบอลอย่างรวดเร็ว ถัดไปเหลือเวลาอีกไม่ถึง 14 นาทีก่อนจะหมดเวลาปกติหากเสมอกันต้องต่อเวลาพิเศษต่อเวลาพิเศษ 30 นาทีแม้แต่ตัวสู้หลงเองก็ยังไม่มั่นใจว่าจะทำได้ เดี๋ยว การจำลองส่วนใหญ่ใช้เวลาเพียง 20 นาทีซึ่งอาจยืดเวลาออกไปอีกหากสามารถหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าได้มากที่สุด สกอร์ปัจจุบันถ้าอยากชนะก่อนต่อเวลาพิเศษแรงอย่างเดียว 2 ประตูใน 20 นาที แฟนๆโห่ร้องและโห่ร้องและในสนามทุกอย่างเปลี่ยนไปหลังจากที่ฮานเผิงเปลี่ยนตัวสู้หลงและระบบยุทธวิธีทั้งหมดที่พวกเขาคุ้นเคยมากที่สุดก่อนที่จะเริ่มลงสนาม ถูกต้องอย่างน้อยก็ไม่มีรถเมล์อีกต่อไป ด้วยสู้หลงหมัดเด็ดอันดับหนึ่งของโลกถึงเวลาแล้วที่ทีมชาติมังกรจะต้องออกมาต่อสู้ รูปแบบการเล่นในปัจจุบันเริ่มดุดันขึ้นเล็กน้อย ค่อนข้างเหมือนกับระบบที่อาณาจักรมังกรใช้ก่อนหน้านี้ สามเหลี่ยมเหล็กของกองกลางก็ไม่น้อยหน้า และสู้หลงกำลังรอโอกาสอยู่ที่แดนหน้า นี่มันอันตรายมาก จะเห็นได้ว่าการก่อตัวของทีมกระพีวายดูเหมือนจะเปลี่ยนไปบ้างและดูเหมือนว่าหัวหน้าโค้ชยังคงอิจฉาสุลองอยู่บ้างและได้เตรียมการล่วงหน้าอย่างเต็มที่2 นาทีต่อมาสุลองถอนตัวอย่างเงียบๆจากเท้าของคอสทีนยาซึ่งเพิ่งลงมาเป็นตัวสำรองในครึ่งหลังและทำลายบอลได้สำเร็จเพื่อขโมยได้สำเร็จเป็นครั้งแรกหลังจากที่เกมออกจากเกม เท้าของสู้หลงไม่แตะบอลโดยไม่รีรอ เมื่อเห็นเพื่อนร่วมทีม2คนทางด้านขวาก็เลือกที่จะส่งบอลทันที ในเวลานี้ดาเจิ้งก็เริ่มตอบสนองอย่างมีชั้นเชิงเช่นกัน และทางด้านซ้ายก็เริ่มกดดันเส้นล้ำหน้าของฟอกและในทันใดกองกลางของดราก้อนคิงดอมก็เริ่มกดดันไปข้างหน้าในลักษณะที่ระเบิดได้ และสิ่งนี้สถานการณ์เป็นครั้งแรกในเกมนี้ ต่อจากนั้นบอลมาถึงเขตโทษหลังจากจ่ายบอลอย่างมีเหตุผลหลายครั้ง ในเวลานี้ซูหลงและต้าเจิ้งยืนเรียงแถวกันและการส่งบอลของหลี่ยี่ผ่านหน้าประตู ทั้งสองกระโดดขึ้นพร้อมกันแต่น่าเสียดายที่เซฟบอลไว้ไม่ได้ น่าอาย หลี่ยี่แสดงสีหน้าค่อนข้างรู้สึกผิดและมีรอยยิ้มเขินอายปรากฏขึ้น บอลโด่งจนแม้แต่กูเดสซึ่งสูง 191 ยังแตะบอลไม่ได้ ต่อจากนั้นพอโทจาก็โต้กลับเช่นกัน ซีลูโอถูกทำฟาวล์ข้างถนนเพื่อรับ 090 เพื่อรับลูกตั้งเตะกองกลางและการจ่ายบอลสุดท้ายถูกทำลายโดยซันซัน ไม่กี่นาทีทั้งสองทีมก็เริ่มเข้าสู่โหมดโจมตีไปมาทำเอาแฟนๆประทับใจ แม้ว่าจะไม่มีประตูเกิดขึ้นแต่สถานการณ์ก็ดีกว่ารถบัสในครึ่งแรกมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งความร่วมมือระหว่างสุลอง ดาเจิ้งและลี่อีนั้นงดงามมาก เมื่อเวลาผ่านไปเดโคซึ่งเป็นหนึ่งในแกนหลักในแดนหน้าของทีมกระพีวายก็ดูเหมือนจะอ่อนแอเล็กน้อยเช่นกัน และหัวหน้าโค้ชก็จัดตัวสำรองเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเกมและเริ่มอุ่นเครื่องที่ข้างสนาม ในช่วงเวลานี้ซูหลงมองเห็นโอกาสซึ่งเป็นโอกาสที่จะจำลองความสำเร็จของเป้าหมายนับไม่ถ้วนในเศษความทรงจำ บทที่ 313 มือปืนหนัก ในนาทีที่ 82 เอ็กเชอร์ยุนลองกำจัดบอลได้หลังจากควบคุมบอลส่งบอลไปที่จุดรับของกองกลางอาเธอร์จูนมินจากนั้นเท้าตรงผ่านแนวป้องกันมาถึงเท้าของดาเจิ้งที่อยู่ด้านข้าง เจิ้งตัวใหญ่ที่อยู่ข้างถนนนั้นแทบไม่มีการป้องกัน และเมื่อเห็นสถานการณ์เช่นนี้มันต้องลงไปต่อไป ในเวลาเดียวกันผู้เล่นในสนามทั้งหมดก็ถูกขับเคลื่อนไปยังเขตโทษด้วยความเร็วที่รวดเร็ว และต้าเจิ้งก็กวาดผ่านเขตโทษด้วยแสงระเรื่อ โดยมีจุดสัมผัสทั้งหมด 3 จุด หลี่ยี่คิงดงอาเธอร์จุนมิง แต่มาถึงตอนนี้ฝ่ายป้องกันกระพีวายก็ลงจอดและติดอยู่ด้านข้างของทั้ง3คน เกรฟดีเฟนเดอร์ตัวสูงเกือบปิดแนวรับและไม่เห็นโอกาสมากนัก คาวาโลเริ่มแทรกแซงอย่างแข็งขัน ด้วยความเร่งรีบต้าเจิ้งวางแผนที่จะยอมรับการก้าวผ่านอย่างไม่เป็นทางการและยอมจำนนต่อโชคชะตา นั่นคือเมื่อมันเกิดขึ้น ชูมือนอกกรอบเขตโทษ สู้หลง ต้าเจิ้งกลับทิศทางการจ่ายบอลทันทีและขับบอลไปทางซูหลง แฟนๆตื่นเต้น ผ่านจากดาเจิ้ง ไม่มีไม้กางเขนแต่ให้ไปที่จุดหลัง สู้หลง สู้หลงปรากฏตัวในตำแหน่งนี้ในฐานะกองหน้าจริงหรือ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ อัญญประกาศคู่ ความเห็นค่อนข้างงงตอนนี้บอลตกซูหลงยืนตำแหน่งขวาหลังเส้นเขตโทษห่างจากประตู2 เมตร อย่างไรก็ตามกลับมีฉากหนึ่งที่ทำเอาทุกคนอึ้ง บอลผ่านจุดบอดของกองหลังทั้งสองคนเพราะฝั่งตรงข้ามไม่หวังโอกาสครอสดีๆแบบนี้และเลือกที่จะส่งกลับไป ในเวลานี้ซูหลงแทบจะมองไม่เห็นและหลังจากได้รับลูกบอลมันก็เหมือนกับการปลุกให้ผู้เล่นเกรฟทุกคนตื่นขึ้น สู้หลงอยู่ที่นั่น ช้า หลังเท้าของลูกไม่ได้หยุดลูกแต่เป็นลูกวอลเล่และเสียงที่คมชัดและดังกึกก้องไปทั่วสนาม กระสุนอวตารบอลพุ่งไปที่เป้าหมายด้วยความเร็วที่รวดเร็ว ในพริบตาเดียวบอลผ่านรอยแยกของหลายคนไปโดนมุมบนของประตู และผู้รักษาประตูก็ไม่ตอบสนองเลย ผู้เล่นองุ่นคำอธิบาย แฟนๆ บอลเข้า หลังจากนั้นไม่กี่วินาทีคำบรรยายก็ตะโกนอย่างตื่นเต้นและผู้ชมทั้งหมดควรจะเดือด ผู้รักษาประตูยืนอยู่ที่เดิมด้วยสีหน้างุนงง ยังคงรักษาการป้องกันไว้หันหน้าไปมองข้างหลังอย่างช่วยไม่ได้ บอลมาแล้ว ผู้ชมที่อยู่หน้าทีวีไม่เห็นวิถีการยิงของสู้หลงเลย เพราะคุณภาพของภาพไม่ชัดเจนพอและความเร็วนี้เร็วมากจนแทบมองไม่เห็นภาพติดตา จากการคาดคะเนของอุปกรณ์วัดความเร็วในวิดีโอ ความเร็วขององค์การเดินเท้านี้ไม่ต่ำกว่า 270 กิโลเมตรและชั่วโมง ทำลายสถิติการยิงปืนใหญ่ทั้งหมดในวงการฟุตบอล และแม้แต่สามัญสำนึกทางกายภาพก็พังทลาย นี่คือผู้เล่นที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บจริงๆเหรอ ในเวลาเดียวกันในขณะที่สู้หลงมีความสุขในการเฉลิมฉลอง เขาก็รู้สึกถึงความเจ็บปวดที่แผ่ออกมาจากขาขวาของเขา ดูเหมือนว่าฉันยังใช้แรงมากเกินไป เสียใจด้วย ยังไงก็เสมอกัน เดินหน้าต่อไปอีก 2-3 ก้าวสู้หลงเริ่มรู้สึกได้อย่างชัดเจนถึงอาการบาดเจ็บที่รุนแรงขึ้น และความเจ็บปวดในการเต้นของหัวใจของเขาก็เกิดขึ้นทีละก้าว สู้หลงกัดฟันอย่างลับๆเท่าที่จะทำได้เพื่อไม่ให้คนนอกเห็น และอดทนต่อความเจ็บปวดอย่างเงียบๆ หากเฮดโค้ชเห็นและมีความเสี่ยงที่จะถูกเปลี่ยนออกโดยไม่รู้ตัว ความเสี่ยงนี้ไม่สามารถยอมรับได้ เหลือเวลาไม่ถึง10 นาทีเหลือเวลาอีกแค่ทำประตูเท่านั้น ไม่มีเวลาเล่นแล้ว บทที่ 314 ปาฏิหาริย์สร้างได้ด้วยตัวเราเอง เมื่อเขากลับคืนสู่ตำแหน่งสู้หลงเรียกต้าเจิ้งหลี่ยี่และราชาตงมาพบ ไม่มีเวลาแล้วถ้าคุณมีบอลส่งบอลให้ผมโดยตรงพยายามอย่ารอช้าจนกว่าจะถึงช่วงต่อเวลาพิเศษ ทันทีที่พวกเขาได้ยินพวกเขาก็เข้าใจความหมายอย่างรวดเร็วและพยักหน้าเห็นด้วย ทุกคนยังคงจำได้ว่าทุกครั้งที่สู้หลงพูดอย่างมั่นใจ ไม่มีสักครั้งที่ล้มเหลว และแมลงมีเขาที่มีความรู้สึกมากที่สุดก็คือต้าเจิ้ง เขาจำได้ลางๆว่าสู้หลงเคยพูดไว้ที่นี่ครั้งสุดท้าย อีก10 นาทีฉันจะทำคะแนนในตำแหน่งนี้ ฉันคิดว่ามันเป็นการโหลดและผลก็คือ ขณะที่การแข่งขันดำเนินต่อไปผู้บรรยายก็เริ่มอธิบายรายละเอียดว่าซูหลงเพิ่งวิ่งไปที่ใด ลูกยิงของเป้าหมายนี้ของสุลองนั้นยอดเยี่ยมจริงๆและยังปกปิดความร่วมมือของเก้ชุกซี่ที่ยอดเยี่ยมกว่าเดิมอีกด้วย ตอนนี้เมื่อดาเจิ้งลงไปด้านล่างเขาสามารถเห็นการชะลอตัวอย่างกระทันหันที่ 423 เมื่อสุลองออกไปข้างหน้าผู้เล่นฝ่ายรับทุกคนรีบคว้าตำแหน่งในกรอบเขตโทษและหลายคนที่จุดด้านหน้าก็ดึงดูดความสนใจขอองค์การป้องกัน ในตอนนี้ซูหลงโดยพื้นฐานแล้วกลายเป็นบุคคลที่มองไม่เห็น สู้หลงเป็นเหมือนสไนเปอร์ในตำแหน่งนี้ในตอนนี้ตั้งตัวซุ่มยิงอย่างเงียบๆสังหารเขาด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว รักดอว่าในชั่วพริบตานี้สู้หลงได้ละความสนใจจากผู้เล่นฝ่ายรับทั้งหมด ในช่วงไม่กี่นาทีที่ผ่านมาหัวหน้าโค้ชของกระพีวายคอยแสดงท่าทางจากข้างสนามส่งสัญญาณให้ทีมชิวดูโจมตี พวกเขาถูกไล่ต้อนในช่วงเวลาสุดท้ายนี้ และหัวใจของพวกเขาอึดอัดมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งซีลูโอในเวลานี้รู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลที่พุ่งเข้าสู่หัวใจของเขา ครั้งนี้ถ้าเขาถูกกลับไปเล่นต่อเวลาหรือแม้แต่แพ้ในเกม เขาจะรับผิดเองและรับผิดชอบเต็มที่ด้วย ในนาทีที่ 85 หลี่ยี่บอกเขาว่าลูกยิงสกัดกั้น ในนาทีที่ 86 เวียนาได้รับใบเหลืองจากการทำฟาวล์และดราก้อนได้ลูกตั้งเตะในตำแหน่งกองกลาง ในนาทีที่ 87 โหม่งของสุลองถูกเบี่ยงเบนไปฮาจุนมินเปิดเตะมุมอีกครั้งและลูกยิงที่ตามมาถูกผู้รักษาประตูรับไว้ได้ ไม่กี่นาทีเขตโทษก็วุ่นวายและดราก้อนเนชั่นก็โจมตีและกดหน้าทีมวีเนียและรักษาแรงกดดันต่อไป ไม่กี่นาทีสุดท้ายทีมเกรฟก็ฮึดสู้ แต่โค้ชทั้งสองยังเล่นต่อเวลาพิเศษโดยปริยาย หมดเวลาปกติผู้ช่วยผู้ตัดสินให้ทดเวลาบาดเจ็บสูงถึง 6 นาที แฟนๆทั้งสองประเทศไม่ต้องการต่อเวลาอันยาวนาน แต่หวังว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นได้ ปาฏิหาริย์จริงๆที่ทำประตูได้อีกครั้งในเวลาปกติ สู้หลงสังเกตสถานการณ์ในสนามและกองกลางของทีมเกรฟไวกำลังก่อการโจมตีครั้งนี้ เวลาเร่งด่วนมากขึ้นเรื่อยๆและทุกการโจมตีก็ไม่ยอมให้มีข้อผิดพลาด แต่หลังจากการถ่ายทอดซ้ำๆซูหลงก็อ่านแผนของพวกเขาจากสายตาและการเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายได้แล้ว ซ้าย สู้หลงพบจังหวะที่เหมาะสมในการตะโกน ขณะที่มองไปที่ซุนซุนในระยะไกล ชี้ไปที่ช่องว่างบนถนนด้านซ้าย ในเวลาเดียวกันคอสตินฮาก็เตะตรงทันทีและลูทางซ้ายก็เริ่มทันที อย่างไรก็ตามเนื่องจากการเตือนของสู้หลงก่อนหน้านี้ซุนซุนเคยยึดตำแหน่งและทำลายบอลได้สำเร็จ สายเกินไปที่จะชมเชยและคิดว่าซันซันเห็นโอกาสที่จะโต้กลับและส่งบอลโดยตรง ดวงตาของสู้หลงเป็นประกายสถานการณ์ยังดีอยู่ ชิ้นส่วนความทรงจำบอกเขาว่าโอกาสนี้ตอนนี้เกี่ยวกับโอกาสที่แท็กซี่จะเสร็จและบอลจะเสร็จ กุญแจสำคัญคือลูกบอลจะทะลุแนวรับของมานิเช่และคอสติยอยาได้สำเร็จหรือไม่ สู้หลงจ้องมองไปที่ลูกบอลที่ตกลงมาด้านบนและมุ่งหน้าไปทางด้านบนของศีรษะของหลี่ยี่ ไม่กี่ก้าวก็เดินไปด้านข้างของลี่อี พี่ชายเอามาให้ฉัน หลังจากที่หลี่ยี่ได้รับบอลเขาไม่ลังเลที่จะส่งบอลให้สู้หลง หลังจากที่สู้หลงรับบอลด้วยเท้าซ้าย เขาก็เงยหน้าขึ้นและมองไปข้างหน้า ในขณะนี้ความเจ็บปวดที่ขาของเขาแย่ลงอีกครั้ง และทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงรู้สึกเสียวซ่าอย่างรุนแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ตอนที่ 315 ความเจ็บปวดที่ทนไม่ได้ ด้วยเสียงกรีดร้องขาซ้ายของซูหลงก็อ่อนแรงลงและเกือบจะล้มลงกับพื้น ในขณะนี้ผู้เล่นองุ่นที่อยู่ข้างหลังเขากำลังรีบไปที่ที่เกิดเหตุ โดยไม่รู้ถึงสถานการณ์ของสู้หลงเลย และดวงตาของเขาก็จ้องมองตรงไปที่ฟุตบอล แม้ว่าความเจ็บปวดของสุลองจะทนไม่ได้แต่เขายังสามารถสังเกตเห็นแรงจูงใจที่อยู่เบื้องหลังเขา และเขาปกป้องลูกบอลด้วยหลังของเขา โดยตั้งใจจะส่งบอลกลับไปที่ลี่อี ในขณะนี้ฝั่งตรงข้ามพุ่งเข้ามาอย่างไร้ความปราณี ลูกบอลถูกเตะออกไปและซูหลงก็ถูกกระแทกกับพื้นโดยตรง ชั่วขณะหนึ่งสีหน้าของสู้หลงกลายเป็นความอับอายอย่างมาก และเขาก็กัดฟัน กรรมการเป่าทันที หลังจากตัดสินฟาวล์ผู้เล่นกระพีวายแล้วเขาก็เริ่มเดินไปที่สุลองเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ ผู้เล่นกระพีวายไม่ได้ออกแรงเลยมีเพียงการเผชิญหน้าทางกายภาพตามปกติ และเริ่มมองหาผู้ตัดสินด้วยสีหน้าไม่เชื่อ และไม่สนใจสู้หลงที่ล้มลงกับพื้น ในความคิดของเขาสู้หลงกำลังเสแสร้ง อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่กรณีสมาชิกคนอื่นๆของทีมดราก้อนคันทรีวิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วและแฟนๆก็กังวลเช่นกันที่จะมองข้ามเอนไปข้างหน้าแม้กระทั่งยืนขึ้นเล็กน้อย ใบหน้าของสู้หลงนั้นดูร้ายเขารู้สึกราวกับว่าน่องของเขาถูกไฟแผดเผา และการเผชิญหน้ากับลมที่เพิ่งเผชิญมานั้นคงเป็นไปไม่ได้ที่จะมายังโลกหากมันถูกวางไว้ในเวลาปกติ สถานการณ์ของผู้ตัดสินเมื่อเขาเห็นซูหลงอาจดูรุนแรงไปหน่อยและแพทย์ประจำทีมก็มาถึงสนามเพื่อทำการทดสอบง่ายๆบางอย่างกับซูหลง ในขณะเดียวกันแฟนบอลข้างสนามก็เริ่มพูดคุยกันอย่างดุเดือด ทุกคนรู้ว่าสู้หลงเพิ่งได้รับบาดเจ็บอาการบาดเจ็บเก่ากำเริบหรือไม่ ถ้าแบบนั้นไม่ดีแน่ หัวหน้าโค้ชของทีมดราก้อนคันทรีก้าวอยู่ข้างสนามซ้ำแล้วซ้ำอีกและสถานการณ์นี้คือสิ่งที่เขากลัวที่สุด เมื่อสู้หลงเสนอว่าเขาต้องการบังคับตัวเองให้เล่น เขากลัวว่าจะเกิดสถานการณ์เช่นนี้ขึ้น และถ้าเขาแพ้ในเกมหลังจบเกมเขาจะถูกทุกคนดุด้วยซ้ำ สมาชิกในทีมบาดเจ็บอย่างเห็นได้ชัดและจัดแจงลงเล่นแบบนี้ไม่โดนด่าถึงตาย ด้วยความสิ้นหวังเขาต้องจัดตัวสำรองไปที่ข้างสนามเพื่อวอร์มอัพพร้อมที่จะแทนที่สู้หลงและในขณะเดียวกันเขาก็มองไปที่แพทย์ประจำทีมด้วยความกังวล สู้หลงนั่งลงบนพื้นขาข้างหนึ่งวางอยู่บนพื้นและหลังจากผ่านไปกว่า10วินาที ความรู้สึกเสียวซ่าในตอนนี้ดูเหมือนจะหายไปบ้าง สู้หลงพยายามฝืนและความเจ็บปวดก็เพิ่มขึ้นอีกครั้ง ขณะนี้แพทย์ประจำทีมได้เข้ามาถามคำถามบางอย่างก่อน สู้หลงรู้สึกว่าความเจ็บปวดในปัจจุบันยังคงอยู่ในขอบเขตที่ทนได้ และเขาไม่ต้องการถูกลงโทษ สู้หลงชี้ไปที่น่องของแพทย์ประจำทีม และแพทย์ประจำทีมก็เริ่มทำการตัดสินเชิงประจักษ์ด้วยมือของเขา ที่นี่เจ็บไหม หมอค่อยๆกดนิ้วไปด้านข้าง สู้หลงส่ายหัวสีหน้าของเขาสงบ ฉันไม่คิดว่ามันเป็นปัญหามากเกินไป เพียงแค่ก้าวเท้าลื่น สู้หลงตอบกลับ โอเค ถ้าเจ็บก็ต้องพูดโดยเฉพาะถ้าคุณเคยเจ็บมาก่อน สู้หลงพยักหน้าค่อยๆยืนขึ้นและทำท่าทางตกลงกับหัวหน้าโค้ชที่เฝ้าดูอยู่ข้างสนาม เมื่อเห็นท่าทางนี้หัวใจที่ห้อยของโค้ชก็วางลงและแฟนๆก็หายใจเข้าลึกๆ ไม่เป็นไรและสบายดี ฉันคิดว่ามีบางอย่างผิดปกติจริงๆกลัวแทบตาย มันโหดร้ายเกินไปที่จะเล่นฟุตบอลในอีกด้านหนึ่ง เนื่องจากกองกลางเกรยาทำฟาวล์ผู้ตัดสินจึงมอบลูกตั้งเตะให้กองกลาง ใบหน้าของสู้หลงฟื้นคืนความมั่นใจและยืนอยู่หน้าลูกตั้งเตะ ความเจ็บปวดที่ขาของเขายังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และแม้แต่การยืนก็เจ็บปวดมากแล้ว แต่ซูหลงก็ต้องอดทนที่จะไม่แสดงมันบนใบหน้าของเขา บทที่ 316 โอกาสสุดท้ายมุม คุณไม่เป็นไรซูหลง ต้าเจิ้งถามด้วยความเป็นห่วง ไม่เป็นไรคุณวางใจได้ หลังจากพูดอย่างนั้นซูหลงก็เหยียบลูกบอลด้วยเท้าข้างเดียวและมองไปที่ผู้เล่นที่อยู่ข้างหน้าเขาและเริ่มไปที่ด้านหน้าของประตูเพื่อจัดรูปแบบการตั้งรับ หลังจากที่เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดรอบตัวเขาเดินไปที่เขตโทษ ซูหลงก็กระซิบบอกระบบ ระบบให้ฉันเป็นเพื่อนเพื่อตัดสินพี่ชายที่บาดเจ็บในปัจจุบัน สู้หลงได้รับรายงานอย่างรวดเร็วในทันที สรุปคือเสื่อมอย่างแรง สิ่งนี้คาดหวังและสามารถสัมผัสได้โดยไม่ต้องมีการทดสอบอย่างเป็นระบบ ซูหลงอยากรู้จริงๆว่ามันจะมีผลกับเกมปกติในสนามไหม จากผลลัพธ์ปัจจุบันดูเหมือนว่าตราบใดที่ไม่จำเป็นต้องออกแรงมากเกินไป มันก็ยังสามารถทนได้และถ้าสู้หลงถอนตัวออกไปในขณะนั้น มีแนวโน้มว่าสถานการณ์ในการจำลองจะยังคงเกิดขึ้น เพื่อนร่วมทีมจะหลงและเสียประตูติดต่อกัน อย่างน้อยก็อีกหนึ่งประตู ดวงตาของสู้หลงเป็นประกายประเมินระยะทางเส้นตรงระหว่างประตูกับเท้า นับระยะได้ 30-35 เมตร และเป็นไปไม่ได้ที่จะชนประตูโดยตรงในตำแหน่งนี้ หากเป็นการยิงในเวลาปกติซูหลงย่อมเลือกที่จะยิงโดยตรงจากระยะไกล ท้ายที่สุดแล้วในตำแหน่งนี้อาจมีไม่เกิน 5 คนที่มีความสามารถในการใช้เท้านี้ และซูหลงก็เป็นหนึ่งในนั้น เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่น่องทำให้เขาต้องยอมอ่อนข้อและขับไปทับเพื่อนร่วมทีมในกรอบเขตโทษ สุลองเห็นซันซันและเอ็กเชอร์ยุนลองซึ่งมีความได้เปรียบในด้านความสูง และมีการร้องขอแบบกึ่งๆตามมา เกิดความเจ็บปวดอย่างรุนแรงสู้หลงกัดฟันและก้มศีรษะลงอย่างเงียบๆ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่คาดหวัง ซูหลงเริ่มพยายามมองขึ้นไปยังพื้นที่ใกล้เคียงของเขตโทษและดูบอลตก ลูกบอลพบส่วนบนของศีรษะของเอ็กเชอร์ยุนลองอย่างแม่นยำและไปถึงด้านบนของลูกบอลได้สำเร็จโดยไปถึงตำแหน่งที่ยึดไว้ล่วงหน้า โหม่งคุณภาพสูงห่างจากประตูเกิน10 เมตร ผ่านไปได้ด้วยดี ลูกโหม่งเจ๋ง อัญประกาศคู่ แฟนๆลุกขึ้นยืนอย่างตื่นเต้น ในขณะนี้ผู้รักษาประตูฝั่งตรงข้ามกระโจนเข้ามาทันที และขีดจำกัดทำให้คิ้วชุงอยู่นอกขอบเขต อนิจจา ช่างน่าเสียดาย สู้หลงถอนหายใจแล้วเริ่มเดินไปข้างหน้าพร้อมที่จะพบกับมุมนี้ ในกระบวนการก้าวไปข้างหน้าตับเริ่มสั่นสะเทือนเล็กน้อย ณ จุดนี้ยังเหลือเวลาอีก 90 วินาที ลูกเตะมุมนี้อาจเป็นโอกาสสุดท้ายในช่วงเวลาปกติของเกมนี้ มาดูกันว่าซูหลงเทพแห่งศีรษะจะทำปาฏิหาริย์ที่แท้จริงในกงหนานได้หรือไม่ ในเวลานี้กระพีวายนอนราบเต็มที่และพร้อมสำหรับช่วงต่อเวลาพิเศษ สู้หลงเองรู้อยู่ในใจของเขาว่าถ้าเขายืดเยื้อจนถึงช่วงต่อเวลาพิเศษ ตามสถานการณ์ปัจจุบันเขาจะไม่สามารถยื้อได้อย่างแน่นอน และแม้ว่าเขาจะฝืนทำต่อไปมันก็จะทำให้อาการบาดเจ็บแย่ลงอย่างมาก ด้วยวิธีนี้แม้ว่าเขาจะชนะในเกมถัดไปเขาจะไม่มีโอกาสลงเล่นซูหลงเดินในขณะที่ดึงชิ้นส่วนความทรงจำทั้งหมดออกมา รวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่สามารถใช้ประโยชน์ได้มากที่สุด และในขณะเดียวกันเขาไม่ลืมทักษะใหม่อันทรงพลังอย่างไนกรอเลอร์ที่เขาเพิ่งได้รับมา บอลลูกนี้ไม่มีที่ว่างให้ยิง ผู้เล่นยังคงใช้กลยุทธ์ลูกเตะมุมที่โค้ชจัดไว้ก่อนหน้านี้ โดยมีซูหลงเป็นแกนหลักและสอเต้าฟอทุกคนก็เล่นบังให้ซูหลง ดาเจิ้งที่เสิร์ฟลูกเตะมุมมองเข้าไปในกรอบเขตโทษ และสายตาของเขาจับจ้องไปที่ตัวของสุลองซึ่งจุดนั้นเขาสังเกตเห็นว่ามือซ้ายของสุลองนั้นชี้ไปในทิศทางเดียวอย่างเงียบๆ เมื่อมองดูอย่างระมัดระวังนิ้วของสู้หลงชี้ไปที่ช่องว่างในกรอบเขตโทษ นี่หมายถึงการต้อนบอลไปในทิศทางนั้นหรือไม่ บทที่ 317 การพลิกผันที่น่าตกตะลึง แขนของสู้หลงไม่ได้ยกขึ้นแต่แอบส่งข้อความที่เอวซึ่งผู้เล่นฝั่งตรงข้ามไม่ควรเห็น ไม่ว่ายังไงก็ตามเรามาลองดูกันเถอะ สู้หลงก็ไม่แน่ใจเช่นกันว่าต้าเจิ้งจะมีความเข้าใจโดยปริยายเช่นนี้กับเขา ไม่เพียงแต่เขาจะเข้าใจความหมายของท่าทางนี้จากฝูงชนที่มองเขา และจากนั้นก็ได้เวลาทดสอบความเข้าใจโดยปริยายแล้ว ตำแหน่งนี้เป็นการตัดสินโดยสุลองหลังจากดึงชิ้นส่วนความทรงจำทั้งหมดและวิเคราะห์นิสัยของผู้เล่น ห่างจากตำแหน่งปัจจุบัน 3 เมตรพื้นที่นี้จะกลายเป็นตำแหน่งที่ไม่สร้างความรำคาญมากที่สุดในกรอบเขตโทษ และเป็นจุดที่มีอัตราการทำประตูสำเร็จสูงสุด 14 ประตู ไม่กี่วินาทีต่อมามีเสียงอู้อี้ลูกเตะมุมออกไป บอลเร็วแต่ซูหลงตัดสินทันทีว่าจุดลงของลูกบอลนี้คือทิศทางที่เขาเพิ่งชี้ไป ใช่ฉันเข้าใจความหมายอย่างถ่องแท้แล้ว มุมปากของสู้หลงยกส่วนโค้งขึ้นเล็กน้อย และในขณะเดียวกันฝนก็ตกลงมาจากด้านหลังผู้แสวงหาการป้องกันทั้งสองอย่างรวดเร็วไปยังพื้นที่ช่องว่าง เหลืออีก 25 วินาที เปิดเตะมุมแล้วโหม่ง อัญประกาศคู่ ที่สถานที่นี้ซูหลงปรากฏตัวที่นี่ ลูกยิงของสู้หลง เห็บหนาม อัญประกาศคู่ บอลเข้าแล้ว ว่า สวยงาม โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า ฉากทั้งหมดเดือดในทันทีเหมือนก้นกระทะ แฟนๆตะโกนชื่อสู้หลงดังๆ ค่า อันตรายจริง อัญประกาศคู่ มันเป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจ หนามที่น่าทึ่งจากซูหลง รั้ง รั้ง อัญประกาศคู่ อย่าละเลยอัจฉริยะที่อยู่รอบตัวคุณ เขาสามารถบรรลุปาฏิหาริย์ทั้งหมดได้ ซูหลงอัจฉริยะฟุตบอลจากแดนมังกรอีกคนที่ไม่ขึ้นกับดวงดาวอื่นๆเป็นฮีโร่ของเกมนี้ แค่ 20 นาทีในสนามก็ช่วยให้อาณาจักรมังกรพลิกกลับได้อย่างน่าทึ่ง อีกฝ่ายควรหมดหวังแล้ว อัญประกาศคู่ การพูดเกินจริงไม่ต่อเนื่องกันและเสียงค่อนข้างแหบ หลังจากทำเป้าหมายดังกล่าวสำเร็จ สู้หลงก็ล้มลงกับพื้นและเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า ความตื่นเต้นทำได้เพียงในใจเพราะร่างกายแทบจะไม่ไหวแล้ว เพื่อนร่วมทีมรีบฉลองอย่างตื่นเต้น เพียงเพื่อพบว่าหัวของซูหลงเต็มไปด้วยเม็ดเหงื่อ ผู้ชายคนนี้มักจะไม่เป็นแบบนี้ เล่น2เกมจะไม่เหนื่อยนี่แค่20 นาทีในสนาม คุณเป็นอะไรไปสู้หลง โปรดโทรหาแพทย์ประจำทีมฉันอาจจะยืนด้วยตัวเองไม่ได้ สู้หลงตอบอย่างนุ่มนวล อะไร เพื่อนร่วมทีมกลุ่มหนึ่งเข้ามารุมล้อมสู้หลงอย่างรวดเร็ว และแฟนๆที่อยู่ข้างสนามก็มองไม่เห็นอะไรเลยและยังคงโห่ร้องอย่างกระตือรือร้น และในไม่ช้าเสียงนกหวีดของผู้ชมทั้งหมดก็ดังขึ้น ผู้เล่นองุ่นเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าทีละคนและถอนหายใจ ในขณะที่คนอื่นๆคุกเข่าลงบนพื้นหญ้าและจ้องมองอย่างว่างเปล่าในความว่างเปล่า สิ่งที่อึดอัดที่สุดคือลูโอที่แพ้เกมและต้องยอมรับคำสบประมาทของแฟนๆและคราวนี้ยืนยันชื่อของคนบาปในประวัติศาสตร์อย่างสมบูรณ์ 754 ลูโอเดินไปที่เวทีอย่างช้าๆโดยเอามือปิดหน้าและไม่สามารถกลั้นน้ำตาได้อีกต่อไป ในฐานะหัวหน้าโค้ชของทีมกระพีวายเอเชียนเมื่อเห็นลูโอรีบเริ่มที่จะเดินไปที่สนามกอดไหล่ของโรนัลโดเป็นการส่วนตัวและปลอบใจชิตองให้ลงไป บางทีแฟนๆอาจจะไม่ตำหนิเขามากนักหลังจากเห็นฉากนี้ หรือบางทีพวกเขาอาจจะด่าผู้จัดการด้วยกัน อย่างไรก็ตามในขณะนี้แฟนๆต่างให้ความสนใจกับการถูกดึงดูดให้มีอะไรที่โดดเด่นมากขึ้นอีกครั้ง กลุ่มคนในชุดขาวกำลังหามเปลหามข้ามสนามหญ้าของสนามและวิ่งไปหาผู้เล่นของอาณาจักรมังกร ซูหลงพยายามดิ้นรนที่จะอดทนแต่ตอนนี้ความเจ็บปวดใกล้จะตามทันซีหยวนกังเมื่อเขาเพิ่งได้รับบาดเจ็บ เพื่อให้ทีมชนะเขาต้องยึดมั่นกับมัน บทที่ 318 เหมือนฝัน เกมจบลงแล้วและดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นในสนาม เดี๋ยวก่อนดูเหมือนว่าซูหลงกำลังนอนอยู่บนพื้นหญ้าของสนามกีฬา แพทย์ประจำทีมกำลังเร่งทำการรักษา ฮีโร่ของซูหลงในเกมนี้ไม่ต้องห่วง หัวใจของแฟนๆเริ่มเต้นเร็วขึ้นตามด้วยความกังวลใจ แพทย์ประจำทีมมาถึงแล้วและดาเจิ้งก็สื่อสารได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ในเวลานี้สติของซูลองยังอยู่ที่นั่นแต่เขาก็เวียนหัวเล็กน้อยแล้ว เมื่อเห็นว่าอาการโคม่ากำลังจะหมดไป นี่คือการตอบสนองเชิงป้องกันของร่างกายมนุษย์เมื่อเผชิญกับความเจ็บปวดอันใหญ่หลวงจนทนไม่ได้ แพทย์ประจำทีมหลายคนที่ถือเปลหามอย่างชำนาญช่วยยกสู้หลงขึ้น จากนั้นค่อยๆวางมันลงบนเปลหามแล้วเดินกลับไปที่สนาม สู้หลงลืมตาขึ้นเล็กน้อยและโลกก็ค่อยๆเบลอในทะเลสาบ อาการวิงเวียนศีรษะเกิดขึ้นภายในสมอง และดูเหมือนว่าจะเพิ่มชั้นของตัวกรองทะเลสาบแม่พิมพ์ให้กับสมองทั้งหมดแอร์และมันก็เหมือนกับการมึนเมาเล็กน้อย สิ่งที่เป็นจริงที่สุดในร่างกายคือความเจ็บปวดที่ขาซ้ายเตือนเสมอว่านี่ไม่ใช่ความฝัน แต่เป็นความจริง เกิดอะไรขึ้น ความทรงจำยังคงนอนอยู่บนพื้นหญ้า ชั่วพริบตาฉันก็เดินออกมาจากศาล ร่างกายสั่นเทาและร่างสีขาวขนาดใหญ่หลายร่างล้อมรอบพวกเขา ได้ยินเสียงแผ่วเบาของเจิ้งหยางที่อยู่ข้างหลังพวกเขา ในที่สุดซูหลงก็ตื่นขึ้นอีกครั้งบนเปลหาม ทอดสายตาไปยังท้องฟ้า คนรอบข้างดูกังวล สู้หลงสงบสติอารมณ์และคิดถึงสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นกับเขา ลูกเตะมุมในช่วงท้ายเกม 15 วินาทีสุดท้าย น้ำนี้เกือบจะออกจากปฏิกิริยากระตุกเขาคิดว่าทำประตูได้แล้ว ดังนั้นอาณาจักรมังกรจึงได้รับชัยชนะ สู้หลงมองไปที่คนเดินถนนนอกสนามอย่างเอียงอาย และแฟนๆที่โบกธงสีแดงบนใบหน้าของพวกเขาที่สวมชุดบอลสีแดงดูตื่นเต้นมาก ไม่เป็นไร เมื่อคุณชนะมันยอดเยี่ยมมาก สู้หลงหลับตาลงอีกครั้ง ระบบตรวจสอบสภาพร่างกายและเปรียบเทียบกับจุดเริ่มต้นขององค์การบาดเจ็บ ปัจจุบันสภาพร่างกายของโฮสต์อยู่ในขั้นอันตรายอย่างยิ่ง การแตกหักของขาซ้ายและน่องนั้นแย่กว่า ร้ายแรงกว่าครั้งก่อนและมีระดับความเครียดที่แตกต่างกันของกล้ามเนื้อส่วนปลาย ประมาณ 1.4 เท่าของความรุนแรงก่อนพักฟื้น อะไร สู้หลงก็กระปรี้กระเปร่า หนักกว่าเดิมอีก สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดโดยสิ้นเชิง และในวิสัยทัศน์ของสู้หลงตราบใดที่เกมสามารถจบลงได้ก่อนช่วงต่อเวลาพิเศษ อาการบาดเจ็บทางร่างกายจะไม่เลวร้ายไปกว่านี้ ดูเหมือนว่าสถานการณ์นี้จะไม่เกี่ยวอะไรกับหนามในช่วงท้ายเกม มันต้องแรงเกินไปและการกระแทกกับพื้นทำให้อาการบาดเจ็บแย่ลง ช่างเป็นม้าอนิจจา คำนวณผิด เลหามไม่อยู่และเดินตรงไปที่รถพยาบาลนอกสนาม นายจะพาฉันไปไหน สู้หลงถามหมอ คุณตื่นแล้วมันเป็นแบบนี้อาการบาดเจ็บของคุณสาหัสมากในตอนนี้ คุณต้องไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจสุขภาพ และคุณอาจต้องผ่าตัดทันทีและเรากำลังวางแผนที่จะพาคุณไปที่นั่นตอนนี้ตกลงสู้หลงพบว่าเบื้องหลังหมอเหล่านี้มีใบหน้าที่คุ้นเคยมาก ชายวัยกลางคนมีหนวดเครามองเห็นได้จากด้านข้างของใบหน้า นี่คือแพทย์ที่ดูแลคนก่อนหน้า แค่คิดสักนิดฉันก็รู้ว่าระดับท็อปของทีมต้องเชิญพวกเขาไปที่สนามเพื่อร่วมมือกับแพทย์ประจำทีมเพื่อเตรียมการ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ต้องการคือคนที่เข้าใจอาการบาดเจ็บของเขา แต่ทันใดนั้นสู้หลงต้องการมาที่ประตู ครั้งสุดท้ายที่โรงพยาบาลดูเหมือนว่าระดับจะไม่สูงสุดอย่างน้อยศัลยกรรมกระดูกก็ไม่ค่อยดีนะ บทที่ 319 การผ่าตัด ระหว่างทางไปโรงพยาบาลเพื่อรับการตรวจ สู้หลงเริ่มจำลองอีกครั้งในระบบ ห่างออกไป 15 นาทีสู้หลงไม่ได้อยู่เฉยๆ ครั้งนี้การจำลองไม่ใช่เกมบอลจำลอง ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับการย้ายทีม แต่เป็นการหาโรงพยาบาลที่เชื่อถือได้ สิ่งที่สู้หลงต้องการคือทิศทางที่เขาทำได้ดีที่สุดนั้นถูกต้องสำหรับอาการบาดเจ็บของเขาเอง แทนที่จะสอบถามและตรวจสอบข้อมูลอย่างถี่ถ้วน จะเป็นการดีกว่าที่จะจำลองดูโดยตรงสัก 2-3 ครั้ง สู้หลงคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ขั้นแรกจำลองทุกอย่างด้วยโชคชะตา มันไม่ควรจะเป็นเรื่องบังเอิญที่สุดท้ายแล้ว ที่นี่ยังเป็นที่ที่รถกำลังไปและเป็นสถาบันวิชาชีพที่ค่อนข้างใหญ่ซึ่งค่อนข้างใกล้กับสนามกีฬาซึ่งมักจะรับผู้บาดเจ็บจากด้านนี้ของสนามกีฬาและยังมีประสบการณ์มากกว่าเรียกว่าอังกฤษและภาคเหนือ ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์เกาหลี คุณเลือกเข้ารับการตรวจที่ Anglo Korean Medical Rehabilitation Center คุณมาที่สถาบันตามผลการตรวจร่างกายอย่างละเอียด คุณได้รับการวินิจฉัยว่ามีอาการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาระดับ 2 กล้ามเนื้อฉีกขาดหลายจุดบวกกับกระดูกน่องซ้ายหักสองข้างและคุณต้องทำการผ่าตัดพร้อมกันทันที คุณเลือกที่จะเข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลแห่งนี้ และหลังจาก 4 วันขององค์การเตรียมการและการรักษาโดยการผ่าตัด อาการบาดเจ็บของคุณดีขึ้นบ้างแล้ว และแพทย์คาดว่าจะใช้เวลาในการพักฟื้นเป็นเวลา 1 ปี คุณจึงพลาดเกมต่อไปของฟุตบอลโลกครั้งนี้ ทีมต่อกรอบ 4-0 ในไฟนอลโฟร์จบการเดินทางของฟุตบอลโลกครั้งนี้ แต่ก็ยังเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของแดนมังกรที่ได้เข้าสู่โลกคัพไฟนอลโฟร์ ลีกเริ่มฤดูกาลหน้าคุณล้มป่วยเล่นไม่ได้และทั้งฤดูกาลถูกทิ้ง ในฤดูกาลใหม่คุณเลือกที่จะพยายามเข้าร่วมการฝึกซ้อม แต่ในการฝึกซ้อมอาการบาดเจ็บเก่ากลับกำเริบ ในปี 2008 รอบที่ 25 ของพรีเมียร์ลีกคุณลงสนามเป็นครั้งแรกในรอบกว่า 1 ปี ยิงประตูได้และกงหนานส่งลูกอูหลงให้ ในปี 2009 สถานะของคุณในคลับดิ่งลงและระดับบนสุดเริ่มมองคุณในทางไม่ดี พอคือพอ แน่นอนว่าฉันพลาดเกมต่อไปแต่ลีกได้เงินคืน สู้หลงหลับตาอย่างช่วยไม่ได้ ลองจำลองโรงพยาบาลอื่นเช่นโรงพยาบาลเซนต์นิวโรงพยาบาลกลาง คุณเลือกไปที่โรงพยาบาลเซนต์เนลเพื่อรับการผ่าตัด วันที่ 2 ขององค์การผ่าตัดการผ่าตัดเป็นไปอย่างราบรื่นและน่องซ้ายของคุณได้รับการรักษาอย่างดีชั่วคราว แพทย์ให้เวลาพักฟื้น 1 ปี ฟุตบอลโลกครั้งนี้คุณพลาดนัดต่อไป ทีมรอบ 4 ทีมสุดท้ายยศกรอบ 4-0 คุณเลือกไปโรงพยาบาลกลางเพื่อทำศัลยกรรม คุณเลือกไปที่ Cruise North District Hospital สู้หลงจำลอง 8 ครั้งในลมหายใจเดียว จำลองโรงพยาบาลที่อยู่ไม่ไกลนัก จนกระทั่งโรงพยาบาลเอกชนแห่งสุดท้ายชื่อโรงพยาบาลอลิส การจำลองนี้โดดเด่นกว่าการจำลองทั้งหมด การผ่าตัดมีขึ้นในวันรุ่งขึ้นและการฟื้นตัวหลังการผ่าตัดก็ดีมากเช่นกัน แพทย์ให้เวลาพักฟื้น 1 ปีอย่างระมัดระวัง แต่โดยพื้นฐานแล้วสู้หลงฟื้นตัวได้ภายในเวลาเพียง 3 เดือน แม้แต่ศัลยแพทย์ก็ยังประหลาดใจเมื่อเขากลับไปทบทวนและไม่ได้นั่งในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้า ซูหลงก็หมดหนทางเช่นกันหากไม่มีอุบัติเหตุหรือปาฏิหาริย์ความเป็นไปได้ที่จะได้เล่นเกมฟุตบอลโลกครั้งต่อไปอาจหมดไป ครั้งนี้รุนแรงกว่าครั้งที่แล้ว และครั้งนี้ต้องผ่าตัด กลัวว่าถ้าคุยกับโค้ชอีกครั้งเขาจะไม่ยอม สิ่งที่สู้หลงไม่รู้ในตอนนี้ก็คือนอกสนาม แฟนบอลที่ตื่นเต้นได้เริ่มใช้ความรุนแรงทางคำพูดกับหัวหน้าโค้ชและบางคนก็พยายามใช้ความรุนแรงโดยไม่ใช้คำพูด บทที่ 320 แข่งกับเวลา คนเหล่านี้โดยพื้นฐานแล้วเป็นแฟนตัวยงของสู้หลง ซูหลงหมิงได้รับบาดเจ็บสาหัสโค้ชปล่อยให้เขาลงเล่นจริงๆ ไอดอลของเขาจะไม่เจ็บปวดได้อย่างไรที่จะเล่นฟุตบอลด้วยอาการบาดเจ็บเป็นเวลานานโดยเฉพาะอย่างยิ่งในที่สุดเขาก็นอนอยู่บนสนามหญ้า เป็นไปได้ไหมที่จะทำเช่นนี้เพื่อชนะ ใช้ซูรอนเป็นเครื่องมือหรือไม่ หัวหน้าโค้ชต้องเพิกเฉยต่อคำพูดเหล่านี้และอดทนต่อมันอย่างเงียบๆ สิ่งที่เขากังวลจริงๆในตอนนี้คือเกมถัดไปท้ายที่สุดแล้วสถานการณ์ปัจจุบันได้ประกาศการสิ้นสุดล่วงหน้าโดยพื้นฐานแล้ว นัดต่อไปจะพบกับแซมบ้าหรือแปลนและผลจะเปิดเผยในคืนพรุ่งนี้ ให้เจาะจงว่าใครกำลังจะพ่ายแพ้ในมือของใคร คำตอบจะถูกเปิดเผยในไม่ช้าว่าการขาดความมั่นใจในตนเองนั้นไม่มีเหตุผล และคราวนี้แม้แต่แฟนๆก็ไม่นึกฝันอีกต่อไปลองกูโอก็สามารถมาถึงขั้นตอนนี้ได้เป็นเรื่องยากมากและโดยทั่วไปก็กอดต้นขาของสู้หลงเหวิน ทั้งสองทีมของซัมบ้าและฟลังไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันอีกต่อไป เช่นเดียวกับการท้าทายนักรบหุ่นยนต์นิวเคลียร์ฟิวชั่นด้วยดาบไม้และโล่ไม้ และพวกเขาไม่สามารถคาดหวังอะไรได้มากนัก ในไม่ช้าสู้หลงก็มาถึงโรงพยาบาล และแพทย์กลุ่มเดิมก็ได้ทำการตรวจสู้หลงเกือบเหมือนกัน สู้หลงก็คาดหวังผลลัพธ์เช่นกันนั่นคือมันแย่ลงอย่างแน่นอน แพทย์คิดว่าสู้หลงเป็นเทพเจ้าและอาการบาดเจ็บสาหัสจนเขายืนยันที่จะกลับไปเล่นทีมชาติอีกครั้ง แต่หลังจากการตรวจร่างกายนี้พวกเขาเห็นได้อย่างชัดเจนว่าสู้หลงก็เป็นมนุษย์เช่นกัน พูดง่ายๆก็คือความรุนแรงของอาการบาดเจ็บนั้นเกินความคาดหมาย และแม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าคุณตื่นอยู่ตลอดทางได้อย่างไร แต่มันก็ควรจะเป็นความเจ็บปวดที่ทนไม่ได้ ตอนนี้มีทางเดียวที่จะผ่าตัดแนะนำให้ผ่าตัดทันทียิ่งเร็วยิ่งดี สู้หลงนอนอยู่บนเตียงฟังคำสั่งของแพทย์และในขณะเดียวกันก็เฝ้าดูเพื่อนร่วมทีมและครูผู้ช่วยหลายคนในห้อง สู้หลงคิดในใจสิ่งที่หมอคนนี้พูดเหมือนกับระบบ ดังนั้นการแสดงออกจึงเฉยเมยมากไม่มีร่องรอยของความประหลาดใจหรือความหวาดกลัวและความกลัว ตกลงฉันจะพิจารณาการผ่าตัดแค่จะไม่อยู่ที่นี่ หมอก็น่ารักเช่นกันเพราะรู้ว่าสถาบันของเขาไม่ได้ดีที่สุดในการผ่าตัดนี้ ดังนั้นเลี่ยนยูจึงแนะนำให้สู้หลง มีโรงพยาบาลทหารอยู่ทางใต้และพวกเขาเก่งที่สุดในการปฏิบัติการนี้ และโรงพยาบาลส่วนกลางก็ดีเช่นกัน สู้หลงฟังและบางสิ่งที่หมอพูดนั้นเป็นเพียงการจำลอง ฉันจะไปโรงพยาบาลอลิส สู้หลงพูดเบาๆนี่สำหรับคนขับรถข้างๆเขาด้วย ทุกคนต่างแสดงความสงสัยรวมทั้งหมอด้วย ดูเหมือนจะเป็นโรงพยาบาลเอกชนและฉันมีความรู้สึกว่าระดับของยาและเทคโนโลยีที่นั่นไม่พัฒนาเท่าของเรา แพทย์อธิบายอย่างรวดเร็วใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสงสัย ในเวลาเดียวกันเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ข้างๆเขาก็มองไปที่สู้หลงอย่างสงสัย ฉันสอบถามเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว และมีหมอที่นั่นที่เชี่ยวชาญการผ่าตัดประเภทนี้มาก และฉันก็ตัดสินใจ ไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นคุณต้องพักฟื้นก่อน คุณสามารถถนัดวันผ่าตัดที่นั่นจากนั้นให้ความร่วมมือกับการฟื้นฟูและการรักษาอาการปวดปากก่อน สู้หลงคิดในใจในเวลานี้ฟังก์ชันการกู้คืนอย่างรวดเร็วของระบบยังคงสามารถใช้งานได้ และมีคะแนนความสำเร็จเพียงพอในปัจจุบัน หากมีปาฏิหาริย์จริงๆอาจจะยังมีโอกาสเข้าร่วมรอบรองชนะเลิศครั้งต่อไป เกมหลังปฏิบัติการ ขณะนี้เหลือเวลาอีก 6 วันก่อนการแข่งขันนัดต่อไป และจากผลการจำลองมีความเป็นไปได้สูงที่คุณจะได้เผชิญหน้ากับทีมเฟรนที่ฟอร์มสมบูรณ์ก้าวไปข้างหน้า1ก้าวคือ1ก้าวที่2